ที่คิดถึงเธอ รู้ไหมฉันก็แทบขาดใจ หนึ่งนาทีที่ไม่เหลือใคร มันยังเจ็บและทรมานแต่ละวันที่ฉันหายใจอยู่อยู่อย่างคนที่ไร้วิญญาณ อยากจะกลับเวลาย้อนไปวันวานที่จะทำให้เธอกับฉัน เป็นเหมือนดังเดิม ฝากด้วยนะคะ ดอกจันจำไม่ได้ค่ะ โหลด iTunes เอาแล้วกันนะคะ iTunes Store ก็ได้ค่ะ หรือว่า KKbox ก็ได้นะคะ อายอ่ะ ปกติให้น้องๆพูดตลอดเลยค่ะ เพราะว่าเพลงนี้มีน้องซิวี่น้องมุก น้องนัทด้วยนะคะ แล้วก็แก้มนะคะสี่คนเป็นแก้ม and the Angels ค่ะ หลายๆคนถามว่าแล้วแก้มเป็นอะไร เพราะว่าแก้ม and the Angels ใช่ไหมคะ แก้มเป็นแม่ค่ะ เพราะว่า ค่อนข้างจะอยู่นานสุดในกรุ๊ปนะคะ แต่ดีใจที่ได้เป็นเกิร์ลกรุ๊ปเบาๆนะคะ ความใฝ่ฝันมานานจริงๆค่ะ เอาเป็นว่า